สาระน่ารู้
เคียงคู่ประชาชน
นำเสนอข่าวสารในพื้นที่
นำข้อมูลนโยบายรัฐบาลลงสู่พื้นที่
ถูกต้อง
รวดเร็ว
เข้าถึงพี่น้องประชาชน
ต้องรายการ
อปมชคุยข่าว
สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังที่เคารพ วันนี้เรากลับมาพบกันอีกครั้งเช่นเคยนะคะ พบกันเป็นประจำทุกวันเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาโดยประมาณ โดยมีดิฉันจุฑามาศ อปมชจังหวัดนครนายก นำข่าวสารในพื้นที่จังหวัดนครนายกมาเล่าสู่ท่านผู้ฟังเช่นเคยค่ะ สำหรับในวันนี้ค่ะ ข่าวที่จะนำมาเล่าให้พี่น้องชาวจังหวัดนครนายกก็คือ พิธีเททองหล่อพระประธานประจำอุโบสถ เพื่ออัญเชิญเป็นพระประธานในการประกอบพิธีกรรมทางศาสนา เนื่องในการก่อสร้างศาลาการเปรียญหลังใหม่ของวัดบางปรากฏ โดยเมื่อวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบ ที่ผ่านมา ณ วัดบางปรากฏ ตำบลบางปรากฏ อำเภอองครักษ์ จังหวัดนครนายก เจ้าพระคุณสมเด็จพระธีรญาณมุนี กรรมการมหาเถรสมาคม เจ้าคณะภาคที่ หนึ่ง สอง และ สาม และเจ้าคณะภาคที่ สิบสอง สิบสาม ฝ่ายธรรมยุต เจ้าอาวาสวัดเทพศิรินทราวาส กรุงเทพมหานคร เป็นประธานฝ่ายสงฆ์ในการประกอบพิธีเททองหล่อพระประธานประจำอุโบสถวัดบางปรากฏ โดยมีพระครูสังฆรักษ์สงบ ธรรมสันติโก เจ้าอาวาสวัดบางปรากฏ พร้อมด้วยคณะพระภิกษุสงฆ์ในพื้นที่จังหวัดนครนายกให้การต้อนรับ และมีดอกเตอร์ประดิษฐ์ ยมานันท์ ผู้ว่าราชการจังหวัดนครนายก เป็นประธานฝ่ายฆราวาส นำชาวพุทธศาสนิกชนเข้าร่วมประกอบพิธีเททองหล่อพระประธาน พระประธานที่เททองหล่อขึ้นในครั้งนี้ เป็นพระพุทธรูปปางปฐมเทศนา ขนาดหน้าตักกว้าง แปดสิบ นิ้ว หล่อด้วยโลหะเงิน ทอง นาค และทองคำบริสุทธิ์ โดยมีคุณแม่เย็น จิตสาธิตพรกุล อายุกว่า แปดสิบ ปี เป็นผู้บริจาคทรัพย์ในการหล่อพระในครั้งนี้ เป็นจำนวนเงิน หนึ่งล้านบาท ร่วมกับประชาชนทั่วไปที่ได้ร่วมกันทำบุญบริจาคกับทางวัด จนกระทั่งได้เงินครบและนำมาสู่การจัดพิธีเททองหล่อพระประธานในครั้งนี้ โดยพระประธานปางปฐมเทศนาขนาดหน้าตักกว้าง แปดสิบ นิ้วนี้ เมื่อเททองหล่อเสร็จแล้วจะนำไปประดิษฐานไว้ในพระอุโบสถของวัดบางปรากฏ ซึ่งกำลังก่อสร้างไปพร้อมๆกัน โดยเป็นอาคารลักษณะสองชั้น ขนาดกว้าง สามสิบห้า เมตร ยาว สามสิบ เมตร ชั้นบนเป็นอุโบสถ ชั้นล่างจัดให้เป็นสถานที่ปฏิบัติธรรม ใช้งบประมาณในการก่อสร้างพระอุโบสถนี้จำนวนทั้งสิ้น ยี่สิบสอง ล้านบาท และในวันนี้ค่ะ เวลาก็หมดลงแล้ว ดิฉันจุฑามาศ อปมช จังหวัดนครนายก ต้องขอลาท่านผู้ฟังไปก่อนค่ะ กลับมาพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาเช่นเคย ในวันนี้สวัสดีค่ะ
สาระน่ารู้
เคียงคู่ประชาชน
นำเสนอข่าวสารในพื้นที่
นำข้อมูลนโยบายรัฐบาลลงสู่พื้นที่
ถูกต้อง
รวดเร็ว
เข้าถึงพี่น้องประชาชน
ต้องรายการ
อปมชคุยข่าว